ใบเฟิร์นเลี่ยงตอบคำถามลดความสัมพันธ์ นาย ข่าวลือสุดช็อก คลิป ช็อกกันทั้งเมืองทีเดียว กับข่าวลือว่าคู่รักหวานที่ทุกคนพากันอิจฉาอย่าง นายณภัทรกับใบเฟิร์นพิมชนกมีอันต้องพังครืนไม่เป็นท่า ซึ่งถ้าแค่ข่าวลือลอยๆ ก็อาจจะไม่น่าตกใจ แต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันชวนให้สงสัยจริงๆซะด้วย เริ่มจากมีข่าวลือจากคนใกล้ตัวของนายและใบเฟิร์นว่าหลังกลับจากทัวร์สวิตเซอร์แลนด์ทริปช็อกโกแลตสวีทหวานได้ไม่นาน ทั้งสองก็ตัดสินใจลดความสัมพันธ์กัน อย่างไรก็ตามข่าวลือนี้ไม่น่าเชื่อถือเพราะก่อนหน้าจะมีข่าวลือนี้นายเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ว่าทริปนี้ทำให้สองคนได้รู้จักกันมากขึ้นได้เรียนรู้กันและกันแล้วก็ยังพูดชมแฟนสาวใบเฟิร์นว่าน่ารักมากไม่มีงอแงเลยแถมยังทำอาหารไทยให้กินเอาอกเอาใจอีกต่างหากซึ่งหลักฐานความสวีทของคู่นี้ดูได้จากในไอจีที่โพสต์อวดความคลั่งรักกันรัวๆเหมือนเป็นไดอารี่รักสลับไว้แกล้งคนโสด อย่างไรก็ตามระหว่างทริปหวานฉ่ำแม่หมูพิมพกาได้ออกมาโพสต์ว่าเหงามากๆจนกลายเป็นดราม่าซึ่งนายก็ได้บอกว่าทันทีที่กลับเมืองไทยก็ได้ไปหาแม่หมูแล้วเอาของฝากไปให้และบอกว่าไม่มีอะไรไม่อยากให้เอาไปโยงกันแต่ว่าหลังจากที่นายให้สัมภาษณ์กลับมีข่าวลือตามมาว่านายกับใบเฟิร์นตกลงลดความสัมพันธ์ กันจากนั้นก็มีคนสังเกตเห็นใน ไอ จี Story ของใบเฟิร์นเจ้าตัวได้โพสต์ภาพคู่กับคุณพ่อซึ่งสาวใบเฟิร์นมีอาการตาบวมเหมือนเพิ่งผ่านการร้องไห้อย่างหนักมา แล้วต่อมาเหมือนจะตอกย้ำเมื่อใบเฟิร์นโพสต์ภาพตัวเองระหว่างเวิร์กช็อปละครแนวดราม่าหนักหน่วงเรื่องใหม่ทิชาโดยในภาพเห็นใบเฟิร์นนั่งปิดใบหน้าพร้อมกับเขียนแคปชั่นแหลกสลายมันเป็นแบบนี้นี่เองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทิชาซึ่งนายก็เข้ามาเมนส่งอีโมจิชูสองนิ้วให้กำลังใจ โดยแคปชั่นนี้ก็ถูกโยงกับข่าวลือของนายกับใบเฟิร์น ทำให้ยิ่งน่าสงสัยจนวันก่อนใบเฟิร์นออกงานอีเวนต์ของค่ายทรูสื่อหลายสำนักจึงแห่กันไปรอสัมภาษณ์เคลียร์ให้สิ้นสงสัยไปเลยว่าข่าวลือหรือข่าวลวงกันแน่ซึ่งหลังจากรออย่างอดทนจนงานเสร็จสิ้นสื่อก็เตรียมพร้อมสัมภาษณ์แต่กลับเป็นว่าพอใบเฟิร์นเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเดินออกมาก็โบกมือให้นักข่าวนึกว่าจะ ทักทายแต่ความหมายคือ bye bye พร้อมกับบอกว่าครั้งหน้านะคุยแบบยาวๆเลยแล้วสาวใบเฟิร์นก็เดินจากไปทำให้ข่าวลือก็ยังเป็นข่าวลือต่อไปยังไม่มีใครเคลียร์มองในแง่ดีก็คือยังรักกันดีไม่มีอะไรให้ต้องเคลียร์หรือว่าถ้ารักเราจริงก็อาจจะขอเวลาไปเคลียร์กันสองคนก่อนว่าจะเอาอย่างไรไปต่อหรือพอแค่นี้อย่างไรก็ตามสถานการณ์ก็ดูจะไม่ให้มองในแง่ดีเพราะวันถัดมาใบเฟิร์นก็โพสต์สตอรี่คำคมอย่าเป็นตัวเองที่ยากไปหมดอย่าเป็นตัวเองที่ มีเยอะทุกอย่างยกเว้นความสุขการเป็นตัวเองที่มีความสุขมันก็ต้องเป็นอยู่อย่างง่ายๆด้วยนะซึ่งปกติใบเฟิร์นไม่เคยโพสต์อะไรเว่นเวอร์แบบนี้ดังนั้นโพสต์นี้จึงแสดงให้เห็นความในใจของเจ้าตัวณขณะนี้อย่างชัดเจน ซึ่งแฟนๆก็เกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและรอให้ทั้งสองรีบออกมาเคลียร์